เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมากันก่อนเลย หลังจากทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของเรายกพลบุกไปเยือนทางทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันสำหรับการแข่งขันในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ซึ่งเป็นเกมนัดตกค้างที่ถูกเลื่อนออกมานานกว่า สอง เดือนแล้ว ท้ายที่สุดมันก็ลงเอยด้วยผลเสมอกันไป สอง ประตูต่อ สอง ในเกมที่เรียกได้ว่าเต็มไปด้วยดราม่ามากมายไปหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งการมาทำประตูตามตีเสมอของทางเอเวอร์ตันในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ แปด ทั้งๆที่ในการแข่งขันเกมนี้มันมีการทดเวลาเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้น หรือเรียกได้ว่ามันมีการต่อเวลาไปเรื่อยๆจนกระทั่งพวกเขามายิงประตูได้เลยก็ว่าได้ นอกจากนี้ในช่วงหลังเกมการแข่งขันนัดดังกล่าวมันยังมีประเด็นความวุ่นวายหลังจากตัวของทางอับดุลลายดูคูเร่มิดฟิลด์ของทางเอเวอร์ตันมีการเข้าไปฉลองประตูต่อหน้าแฟนบอลของลิเวอร์พูลของเราซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการเยาะเย้ยถากถางและยั่วยุที่ทำให้เกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมาก คนที่เข้าไปห้ามปรามก็คือตัวของทางเคอร์ติสโจนที่มีการเข้าไปเผชิญหน้ากับทางดูคูเร่จนมันเกิดการประทะกันและสุดท้ายมีเพื่อนร่วมทีมก็ต้องเข้าไปห้ามปรามทั้งสองฝ่ายแยกพวกเขาออกจากกันและมันก็นำมาซึ่งการที่พวกเขาถูกใบเหลืองที่สองกลายมาเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามไป นอกจากตัวนักเตะอย่างทางโจนส์และดูคูเล่แล้วแม้กระทั่งอาร์เนอร์สล็อตนายดัชแมนของเราและทางสไปค์เฮาชอปผู้ช่วยผู้จัดการทีมก็ถูกใบแดงไล่ออกจากสนามไปด้วย หลังเกมการแข่งขันนัดดังกล่าวทางพรีเมียร์ลีกก็มีการออกแถลงการยืนยันการติดโทษแบนของทั้งนักเตะทั้งสองคนดังกล่าวและรวมไปถึงทางสล็อตของเราด้วยโดยมีการเขียนข้อความขึ้นผ่านหน้าเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของพวกเขาเอาไว้ว่า อับดุลลายดูคูเร่และเคอร์ติสโจนต่างก็ถูกไล่ออกจากสนามจากการถูกใบเหลืองสองใบในเกมที่เอเวอร์ตันเสมอกับทางลิเวอร์พูลสองประตูต่อสองทั้งคู่จะถูกแบนคนละหนึ่งเกมแถลงการจากพรีเมียร์ลีกระบุ ดูคูเล่จะไม่มีส่วนสำหรับเกมการแข่งขันนัดต่อไปของทางเอเวอร์ตันที่จะพบกับทางคริสตัลพาเลซส่วนทางโจนส์จะรับใช้โทษแบนนัดแรกของพวกเขาในแมตช์การแข่งขันนัดที่ ยี่สิบห้า ของลิเวอร์พูลซึ่งจะเป็นการพบกับทางวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ เฮดโค้ชของทางลิเวอร์พูลอย่างทางอาร์เนอร์สล็อตที่ถูกไล่ออกในช่วงจบเกมการแข่งขันเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์จากการที่เขาใช้คำพูดโจมตีดูหมิ่นดูแคลนหรือแม้กระทั่งการใช้ภาษาที่ไม่เหมาะสมนั่นจึงจะทำให้เขาถูกแบนสองเกมจากผลของการกระทำดังกล่าวข้างต้น อย่างไรก็ตามหลังจากขึ้นแถลงการนี้ไปได้เพียงแค่ไม่นานนะทางพรีเมียร์ลีกเองก็มีการลบย่อหน้าสุดท้ายที่เกี่ยวเนื่องกับบทลงโทษและเหตุผลของการแบนของทางสล็อตในครั้งนี้ออกจากหน้าเว็บไซต์ของพวกเขาไป ซึ่งจนกระทั่งถึงตอนนี้มันก็ยังคงไม่มีคำอธิบายออกมาเพิ่มเติมว่าเหตุใดจึงมีการลบข้อความดังกล่าวทิ้งไปอีกด้วย ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับบทลงโทษที่ทางอาร์เนอร์สล็อตกุนซือดัชแมนของเราอาจจะได้รับกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็จะมาดูเรื่องนี้ต่อเนื่องเชื่อมโยงกันไปเลย หลังจากที่ทางพรีเมียร์ลีกเองมีการลบข้อความที่เกี่ยวกับบทลงโทษของทางอาร์เนอร์สล็อตออกไปดังกล่าวข้างต้น ล่าสุดทางเดฟโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการออกมาสื่อข่าวส่งความถึงประเด็นนี้เพิ่มเติมอีกด้วย เมื่อพวกเขามีการรายงานข่าวออกมาเลยว่าในตอนนี้ทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ เอฟ เอ กำลังรีวิวรายงานที่ทางไมเคิลโอลิเวอร์ผู้ตัดสินได้ส่งขึ้นมาให้กับพวกเขาก่อนที่จะมีการตัดสินใจต่อไปว่าตัวของทางสล็อตสมควรจะได้รับบทลงโทษเช่นใดกันหลังจากในตอนแรกเป็นที่เชื่อกันว่าเขาจะถูกลงโทษแบนเป็นเวลาสองเกมแต่ในตอนนี้โทษแบนดังกล่าวได้ถูกชะลอออกไปเป็นการชั่วคราวจนกว่าที่ทาง เอฟ เอ จะมีคำตัดสินเป็นขั้นสุดท้ายออกมานั่นเอง นั่นจึงหมายความว่าทางสล็อตจะได้รับโอกาสให้ลงสนามคุมทีมลิเวอร์พูลของเราในเกมที่จะเผชิญหน้ากับทางหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ในช่วงสุดสัปดาห์นี้เว้นเสียแต่ว่าทาง เอฟ เอ จะมีคำตัดสินออกมาก่อนหน้านั้นแต่ก็เป็นที่คาดหมายกันว่าน่าจะเป็นหลังช่วงเกมการแข่งขันกับทางวูฟแฮมตันดังกล่าวข้างต้นมากกว่า นอกจากนี้ทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราก็ยังมีการยืนยันออกมาอีกด้วยว่าตัวของทางสล็อตจะมีการแถลงข่าวต่อหน้าสื่อมวลชนในวันศุกร์นี้ซึ่งเป็นก่อนเกมการแข่งขันกับทางวูฟแฮมตันอีกด้วยซึ่งนั่นก็เป็นการที่เขาจะกลับมาเผชิญหน้ากับสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งหลังจากหลังเกมกับทางท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันนั้นตัวของทางสล็อตไม่ได้เข้าร่วมในงานแถลงข่าวหลังเกมเช่นเดียวกันกับทางสไปค์ฮาวชอปผู้ช่วยผู้จัดการทีมของเขา อย่างไรก็ตามทางสโมสรเองก็มีการเตรียมการรับมือเผื่อเกิดเหตุการณ์เลวร้ายที่สุดเอาไว้อีกด้วยถ้าเกิดตัวของทางสล็อตนั้นถูกแบนและตัวของทางสไปค์ฮาวชอปเองก็ไม่สามารถที่จะคุมทีมข้างสนามได้มันจะเปิดทางให้กับตัวของทางจอห์นไฮติงกาอีกหนึ่งผู้ช่วยผู้จัดการทีมของเราที่จะรับหน้าที่คุมเกมข้างสนามในกรณีที่เกิดตัวของทางสล็อตและฮาวชอปถูกแบนห้ามคุมทีมข้างสนามอีกด้วยเรียกได้ว่าทีมของเรามีการเตรียมความพร้อมรับเอาไว้สำหรับทุกสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้แล้ว ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงอยู่กับเรื่องราวการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินในเกมเมื่อกลางสัปดาห์อีกเช่นเดียวกันหลังจากมันเต็มไปด้วยประเด็นปัญหาที่เรียกได้ว่ามีการตัดสินที่ค้านสายตาของแฟนบอลทั่วโลกอย่างชัดแจ้งอยู่หลายต่อหลายโอกาสและเกิดขึ้นแทบจะตลอด เก้าสิบ นาทีกันเลยทีเดียว หนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญของการแข่งขันในเกมนี้ก็คงจะเป็นการที่ทางโอลิเวอร์ให้ลูกฟรีคิกกับทางเอเวอร์ตันที่สุดท้ายแล้วมันนำมาซึ่งการได้ประตูแรกของพวกเขาขึ้นนำทีมของเราไปก่อนนั่นเอง ในจังหวะดังกล่าวข้างต้นนั้นมันมีการกล่าวอ้างว่าตัวของทางอิบราฮิมาโคนาเต้เข้าไปทำฟาวใส่ตัวของทางอิลิแมนอีดียายผู้เล่นของทางเอเวอร์ตันจนเขาล้มลงไปแต่จากภาพช้าเราก็จะได้เห็นกันไปแล้วว่ามันไม่ได้มีการสัมผัสตัวกันระหว่างนักเตะทั้งสองคนดังกล่าวข้างต้นเลยดังนั้นลูกนี้จึงไม่น่าจะใช่ลูกฟรีคิกและหากไม่มีต้นตอนดังกล่าวข้างต้นทีมของเราก็คงจะไม่เสียประตูแรกไปด้วยเช่นเดียวกัน ผู้ที่ออกมายืนยันเรื่องนี้ก็คือทางฮีทแฮกเก็ตอดีตประธานของทางผู้ตัดสินของประเทศอังกฤษและเขาก็ยังเป็นอดีตผู้ตัดสินของทางฟีฟ่าอีกด้วยเรียกได้ว่าคำพูดของเขาค่อนข้างจะมีน้ำหนักและเป็นสิ่งที่น่าเชื่อถือมากทีเดียวอย่างไรก็ตามจากความผิดพลาดดังกล่าวข้างต้นของทางโอลิเวอร์ยังไม่นับรวมถึงประตูที่สองที่เราเสียไปในช่วงทดเวลาบาดเจ็บที่มีการทดเวลายาวนานเกินกว่าที่มีการระบุเอาไว้จนถึงขั้นที่มีแฟนบอลในสื่อสังคมออนไลน์มีการระบุลงไปเลยว่าโอลิเวอร์กลายมาเป็นผู้เล่นคนที่สิบสองที่ช่วยทำทั้งสองประตูให้กับทางเอเวอร์ตันเลยด้วยซ้ำไป หลังเกมการแข่งขันนัดดังกล่าวหนึ่งในคนที่ได้รับผลกระทบไปแบบเต็มๆก็คือตัวของทางโคนาเต้ที่เป็นคนทำให้ทีมของเราเสียลูกฟรีคิกจากคำตัดสินของทางโอลิเวอร์ดังกล่าวข้างต้นที่นำมาซึ่งการเสียประตูแรกของทีมเรานั่นเองและเขาก็ได้ใช้สื่อสังคมออนไลน์ส่วนตัวผ่านหน้าอินสตาแกรมของเขาเองในการแซะกลับไปแบบสั้นๆแต่ได้ใจความอย่างที่สุด มันดูเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่ตรงข้ามเราหมดเลยนะในตอนนี้เรามาเตรียมความพร้อมสำหรับความท้าทายต่อไปที่รอเราอยู่ในคืนวันอาทิตย์นี้ โคนาเต้โพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาพร้อมกับใส่ภาพของเจ้าตัวขณะลงสนามในเกมการแข่งขันกับทางเอเวอร์ตันประกอบข้อความดังกล่าวเอาไว้ด้วย จากการออกมาแสดงความคิดเห็นดังกล่าวข้างต้นของทางโคนาเต้ก็เป็นการสะท้อนให้เห็นเลยว่านอกจากความรู้สึกของบรรดาแฟนบอลของเราที่มองเห็นถึงความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นแล้วแม้แต่บรรดาตัวของนักเตะในสนามเองเขาก็รู้สึกไม่ได้แตกต่างกับพวกเราเลย ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาอาการบาดเจ็บของหนึ่งในนักเตะที่เรียกได้ว่าเป็นแข้งคนสำคัญภายในทีมชุดใหญ่ของเราเลยก็ว่าได้ เขาคนนั้นก็คือในรายของทางโจโกเมสดาวเตะสารพัดประโยชน์ของทีมเรานั่นเองหลังจากก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็เพิ่งจะได้รับบาดเจ็บและต้องหายหน้าจากทีมของเราไปยาวนานถึงหกสัปดาห์จากปัญหาอาการบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริงที่เขาได้รับมาตั้งแต่เกมที่เราคว้าชัยชนะมาได้เหนือทางขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดย้อนกลับไปเมื่อเดือนธันวาคม อย่างไรก็ตามหลังจากใช้เวลาในการพักรักษาตัวไปพักใหญ่เจ้าตัวก็สามารถกลับมาลงสนามช่วยเหลือทีมของเราได้อีกครั้งและได้ออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในการแข่งขันในศึก เอฟ เอ คัพรอบที่สี่ที่เราบุกไปเยือนทางพลีมัธเอาไกก่อนจะปราชัยกลับออกมา หนึ่งประตูต่อศูนย์ อย่างไรก็ตามในเกมการแข่งขันนัดดังกล่าวนั้นเองตัวของทางดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีก็ได้อยู่ในสนามไปเพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้นก่อนที่เขาจะมาได้รับบาดเจ็บซ้ำและก็เป็นอาการที่บริเวณแฮมสตริงอีกเช่นเดียวกันทำให้เขาต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามมาก่อนเพื่อนร่วมทีมที่เหลือ ล่าสุดทางพอล จอยส์นักข่าวสายหงส์คนดังจากทาง The Times สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็มีการออกมาอัปเดตสื่อข่าวส่งความเกี่ยวกับอาการของทางโกเมสที่ได้รับบาดเจ็บไปในครั้งนี้และเขาก็ชี้ชัดเลยว่ามันค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงว่าเจ้าตัวอาจจะต้องหายหน้าจากทีมของเราไปอีกพักใหญ่ๆกันเลยทีเดียว โจโกเมสกำลังจะต้องเผชิญหน้ากับการหายหน้าไปจากทางทีมลิเวอร์พูลอีกพักใหญ่ๆเลยนะสโมสรกำลังจะมีการส่งตัวเขาไปเข้ารับการประเมินอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมอย่างละเอียดอีกครั้งจากปัญหาที่บริเวณแฮมสตริงซึ่งมันเป็นสิ่งที่เขาเคยเผชิญหน้ามาแล้วในการแข่งขันฤดูกาลนี้จอยส์ระบุ จากปัญหาอาการบาดเจ็บดังกล่าวข้างต้นทำให้มันมีข้อสงสัยว่าฤดูกาลนี้ของเขาจะได้รับผลกระทบมากน้อยเพียงใดกันแต่จากการประเมินอาการในเบื้องต้นเขาเองน่าจะพลาดการลงเล่นในช่วงส่วนใหญ่ของช่วงที่เหลือของการแข่งขันในฤดูกาลนี้ และมันก็จะส่งผลกระทบอย่างมากกับการเลือกทีมลงสนามของทางอาร์เนอร์สล็อตในช่วงที่เหลือของซีซั่นด้วย จากประวัติอาการบาดเจ็บของทางโกเมสในช่วงที่ผ่านมาเขาก็มักจะเจอกับปัญหาอาการบาดเจ็บแบบรุนแรงอยู่หลายต่อหลายครั้งตลอดเส้นทางอาชีพช่วงสิบปีที่ผ่านมาของเขาในสีเสื้อของทางลิเวอร์พูลนะ ด้านเดฟโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการระบุข้อมูลออกมาเพิ่มเติมอีกด้วยว่ามันอาจจะถึงขั้นที่ตัวของทางโกเมสจำเป็นจะต้องเข้ารับการผ่าตัดเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บในครั้งนี้อีกด้วยซึ่งเราก็คงต้องมาติดตามข่าวสารในเรื่องนี้กันต่อไปอย่างใกล้ชิด เมื่อฟังเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาอาการบาดเจ็บภายในทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆมาดูอาการบาดเจ็บของทีมคู่แข่งแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกโดยตรงกับเราอย่างทางปืนใหญ่อาร์เซนอลกันบ้าง เมื่อพวกเขาเองก็กำลังเจอกับวิกฤตอาการบาดเจ็บเล่นงานอย่างหนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งแนวรุกหลังจากก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะเสียตัวของทางไคฮาแวร์ตสตาร์ดังของพวกเขาที่ได้รับบาดเจ็บระหว่างที่เข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมอยู่ที่ดูไบซึ่งล่าสุดทางอาร์เซนอลเองก็ออกแถลงการยืนยันอย่างเป็นทางการผ่านหน้าเว็บไซต์ของสโมสรออกมาแล้วว่าอาการบาดเจ็บดังกล่าวข้างต้นของทางฮาวเวิร์ดนั้นรุนแรงกว่าที่มีการคาดการณ์กันเอาไว้ในตอนแรกและมันจะทำให้เขาต้องพักยาวตลอดช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้กันเลยทีเดียว เราสามารถยืนยันได้เลยว่าไคฮาวเวิร์ดได้รับบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริงระหว่างที่เขาฝึกซ้อมอยู่ที่ดูไบเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแถลงการอย่างเป็นทางการของทางอาร์เซนอลระบุ หลังจากการประเมินอาการเพิ่มเติมและมีผู้เชี่ยวชาญเข้ามาดูแลเคสนี้เป็นการเฉพาะก็มีการยืนยันออกมาแล้วว่าเขาจำเป็นจะต้องเข้ารับการผ่าตัดซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงไม่กี่วันข้างหน้า หลังการผ่าตัดดังกล่าวตัวของทางไคจะเข้าสู่กระบวนการในการฟื้นฟูสภาพร่างกายของเขากลับมาซึ่งคาดว่ามันจะต้องใช้เวลาลากยาวไปจนกระทั่งถึงช่วงปรีซีซั่นในช่วงฤดูกาลหน้ากันเลยทีเดียว ทุกคนที่สโมสรต่างก็ต้องการส่งกำลังใจและเป็นการสนับสนุนให้กับตัวของไคสามารถที่จะฟิตกลับมาเต็มที่ให้ได้โดยเร็วที่สุดเท่าที่มันจะสามารถเป็นไปได้ ทั้งนี้จากแถลงการดังกล่าวของทางอาร์เซนอลก็จะเห็นได้เลยว่าพวกเขาได้ขาดอีกหนึ่งแกนหลักสำคัญในแนวรุกไปแล้วหลังจากทางไคฮาวเวิร์ดเองก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการแข่งขันฤดูกาลนี้เมื่อมีส่วนร่วมในการทำประตูไปแล้วมากถึง ยี่สิบ ลูกจากการลงสนาม สามสิบสี่ นัดในการแข่งขันทุกรายการโดยแบ่งเป็นการที่เขาทำประตูด้วยตัวเองไป สิบห้า ลูกและผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก ห้า แอสซิสต์ นอกจากนี้อาการบาดเจ็บดังกล่าวข้างต้นของทางฮาวเวิร์ดนั้นก็ทำให้ทีมของทางมิเกลอาร์เตต้าไม่เหลือตัวเลือกในแดนหน้าเลยแม้แต่คนเดียวหลังจากก่อนหน้านี้ทางกราเบลเชซุสก็ได้รับบาดเจ็บเส้นเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าบูกาโยซาก้าได้รับบาดเจ็บที่แฮมสตริงและกราเบลมาตินเนลลี่ก็ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริงด้วยเช่นเดียวกันยังไม่นับรวมคนอื่นๆที่ได้รับบาดเจ็บแต่เป็นในส่วนของเกมรับอย่างทางเบนไวท์ที่ได้รับบาดเจ็บหัวเข่าและทางทาเคฮิโร่โทมิยาสุที่ก็ได้รับบาดเจ็บหัวเข่าด้วยเหมือนกันดังนั้นแม้ว่ามันจะเป็นข่าวร้ายสำหรับทางเดอะกันสเนอร์แต่ในทางตรงกันข้ามมันกลับกลายมาเป็นข่าวดีของทีมเราสำหรับเส้นทางการลุ้นแชมป์ในช่วงที่เหลือของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูอนาคตของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมของเรากันบ้าง อย่างที่เพื่อนๆน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าเขาเหลือสัญญากับทีมของเราอีกไม่ถึงหกเดือนแล้วซึ่งผูกมัดเจ้าตัวถึงแค่ช่วงสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลนี้เท่านั้นท่ามกลางความสนใจอย่างจริงจังจากทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดที่ซึ่งพวกเขาก็เคยมีความพยายามจะยื่นข้อเสนอเข้ามาทาบทามนักเตะตั้งแต่เมื่อช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมที่ผ่านมาก่อนจะถูกทีมของเราตอบปฏิเสธกลับไปแบบทันควัน แต่แม้กระนั้นจากการที่ตัวของทางเทรนต์ยังคงไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่มันก็มีโอกาสที่เขาจะได้เก็บข้าวของย้ายออกจากทีมแอนฟิลด์ไปแบบไร้ค่าตัวเมื่อถึงตอนที่เขาหมดสัญญากับทีมของเรานั่นเอง ล่าสุดทางราฟาเอลเบนิเตสอดีตเอลบอสสมองเพชรของทีมเราที่เขาก็เคยเป็นอดีตผู้จัดการทีมของทางเรอัลมาดริดอีกด้วยก็มีการออกมาฟันธงแบบตรงประเด็นเลยว่ามันมีโอกาสสูงมากที่เราจะได้เห็นเทรนต์ย้ายไปร่วมทีมซานติอาโกเบนาบิวและเขาก็เชื่อมั่นว่าด้วยสไตล์การเล่นของนักเตะจะเข้ากันได้ดีกับทีมนั้น เทรนต์เป็นกองหลังที่เน้นการเล่นเกมรุกนะและเขาก็ผ่านการเล่นมิดฟิลด์มาแล้วในบางครั้งบางคราวด้วยเบนิเตสกล่าว เรอัลมาดริดก็เป็นทีมที่เน้นเกมรุกพวกเขาคือทีมที่ดีที่สุดในประเทศสเปน พวกเขาเป็นเช่นนั้นมาตลอดแม้มันอาจจะมีบางช่วงบางตอนที่ทางบาร์เซโลนาและแอตเลติโกมาดริดก็ทำผลงานได้ดีเหมือนกัน สำหรับกองหลังที่เน้นการเล่นเกมรุกมันจะเข้ากับทีมที่เล่นเกมรุกแบบพวกเขาได้คุณจะมีโอกาสสร้างสรรค์โอกาสในการทำแอสซิสต์และประตูได้มากยิ่งขึ้นกับสถานการณ์ที่มีแนวรุกที่ดีมากมายคอยเกื้อหนุนคุณ เขาทำมันได้ดีกับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลนะแต่มันคงไม่ใช่เรื่องที่น่าประหลาดใจเลยเพราะหากเขาได้ย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริดคุณก็สามารถการันตีได้เลยว่าเขาจะทำผลงานได้ดีเยี่ยมแบบนี้ไปอีกยาวนานหลายปี ไหนๆก็เปิดประเด็นมาเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญของทีมเรากันไปแล้วอีกหนึ่งคนที่เราจะไม่พูดถึงเขาไม่ได้เลยก็คือตัวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ของเรานั่นเองหลังจากเจ้าตัวเคยตกอยู่ในสถานการณ์ที่มีความละม้ายคล้ายคลึงกันกับทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ดังกล่าวข้างต้น เมื่อพวกเขาทั้งคู่ต่างก็กำลังจะหมดสัญญากับทีมของเราในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้และสำหรับตัวของทางซาร่าเขาก็ได้รับความสนใจอย่างมากจากบรรดาสโมสรในประเทศซาอุดิอาระเบียโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางอัลฮีลาลทีมเงินถุงเงินถังที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากทางกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติของประเทศซาอุดิอาระเบียอีกด้วย ล่าสุดทางผู้จัดการทีมของทางอัลฮีลาลคนปัจจุบันอย่างทางฮอเก้เคซุสก็ออกมายอมรับแบบตรงๆเลยว่าหากมีโอกาสเขาก็อยากจะได้ตัวของทางซาร่าย้ายมาร่วมงานด้วย ผมอยากจะเห็นมันเกิดขึ้นนะเชซุสกล่าวแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวของเขาเองจะอยากย้ายมาอยู่กับเราหรือไม่เรื่องนี้ผมไม่ทราบเลยนะ ซาร่าเป็นนักเตะที่ยิ่งใหญ่มากและเขาเองก็จะเข้ากันได้กับระบบการเล่นของเราด้วยแต่ก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วเมื่อสักครู่ว่าผมรู้เพียงแค่ว่าผมอยากจะได้ตัวเขาส่วนเขาอยากจะย้ายมาอยู่กับเราหรือไม่และมันจะมีประเด็นอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่าเรื่องเหล่านี้ผมไม่ได้ทราบข้อมูลใดๆเลย จากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของทางเคซุสก็จะเห็นได้เลยว่าการดำเนินการเกี่ยวกับการคว้าตัวทางซาร่านั้นมันยังไม่ได้มีความคืบหน้าใดๆเลยเพียงแต่ว่าอาจจะมีความสนใจเข้ามาจริงเพราะมันก็คงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลยกับการที่นักเตะที่เก่งที่สุดในโลกแบบนี้จะเป็นที่สนใจของหลายสโมสรแต่การตัดสินใจขั้นสุดท้ายมันจะขึ้นอยู่กับตัวของนักเตะเอง หลังจากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับประเด็นนี้อีกเช่นเดียวกันแต่น่าจะเป็นข่าวที่ได้สร้างความฮือฮามากที่สุดให้กับแฟนบอลของเราในช่วงเช้าวันนี้เลยก็ว่าได้ มาทาง This is Anfield สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการหยิบยกข่าวจากทาง iPaper มารายงานข่าวต่ออีกทอดหนึ่งซึ่งเป็นการชี้ชัดให้เห็นเลยว่าในตอนนี้ตัวของทางซาร่านั้นมีโอกาสที่จะลงเล่นให้กับทีมของเรามากกว่าที่จะเก็บข้าวของย้ายไปอยู่กับทางประเทศซาอุดิอาระเบียดังกล่าวข้างต้นซึ่งผู้ที่ออกมายืนยันเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหากแต่เป็นที่ปรึกษาระดับสูงของทางซาอุโบริที่มีการออกมายอมรับแบบตรงๆเลยว่าตัวของทางซาร่านั้นต้องการที่จะอยู่กับทางลิเวอร์พูลต่อไปแม้ว่าพวกเขาอยากจะได้ตัวนักเตะรายนี้เป็นอย่างมากก็ตามที มันมีความรู้สึกว่าในตอนนี้เรากำลังถูกใช้เป็นเครื่องมือในการเจรจาต่อรองเรื่องสัญญาฉบับใหม่ระหว่างตัวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์กับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลนะที่ปรึกษาระดับสูงของทางซาอุโบลีกล่าว อันที่จริงแล้วเราก็อยากได้ตัวเขานะเรื่องนั้นมันไม่ใช่ความลับเลยแล้วเราก็ค่อนข้างจะเปิดเผยกับประเด็นดังกล่าวข้างต้นด้วย แต่ในตอนนี้เราเริ่มจะเห็นสัญญาณบ่งชี้ชัดมากขึ้นเรื่อยๆว่าตัวของนักเตะอาจจะไม่ได้พิจารณาถึงการย้ายมาอยู่ที่นี่และบางทีเขาอาจจะไม่ได้คิดถึงเรื่องเหล่านั้นเลยก็ว่าได้ ลิเวอร์พูลกำลังทำผลงานได้อย่างสุดยอดในการแข่งขันฤดูกาลนี้และเขาเองก็สามารถที่จะทำประตูได้อย่างมากมายเหมือนที่เขาแสดงให้เห็นมาแล้วเมื่อห้าปีก่อน จากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นจากแหล่งข่าววงในที่เรียกได้ว่าเป็นผู้บริหารระดับสูงที่คอยให้คำปรึกษากับทางซาอุโบรินั้นมันก็น่าจะทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลอย่างเราๆพอจะใจชื้นกันขึ้นมาได้บ้างและคำกล่าวอ้างดังกล่าวข้างต้นของทางท่านที่ปรึกษาจากทางซาอุมันก็จะไปสอดคล้องกับการที่ตัวของทางซาร่ามีการออกมากระทุ้งถึงอนาคตของเขาให้ผู้บริหารของเราได้รับทราบต่อสาธารณะในหลายโอกาสนั่นเองว่ามันอาจจะเป็นการเจรจาต่อรองที่เขาต้องการจะได้เงื่อนไขที่ดีที่สุดในการต่อสัญญาฉบับใหม่ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ